วันนี้นะครับจะมาแนะนำสาวสวยดีกรีครูจีนสุดเซ็กซี่ คือคุณตังตังครับมลิดาราพัชรสาโรธ เธอเกิดวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 กำลังจะถึงวันเกิดเลยนะอีกไม่กี่วัน โดยเธอเนี่ยเกิดที่แพร่ครับ จบการศึกษามัธยมที่โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ การศึกษาครับระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาการศึกษาภาษาจีน ครูภาษาจีนนะเหล่าซือแบบเซ็กซี่ ปัจจุบันครับคุณตังๆมีผลงานในการถ่ายแบบแนวเซ็กซี่ และก็เป็น content creator สอนภาษาจีนผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะใน TikTok นอกจากนี้ครับคุณตังๆยังมีการทำธุรกิจอีกมากมายน่าอุดหนุนนะเธอ ทั้งอาหารเสริม ร้านหม่าล่า ฟาร์มแมวเมียว ขอบคุณข้อมูลนะครับจากข่าวสดออนไลน์ครับ